พี่น้องมื้อนี้วันที่แปดเนาะแปดเดือนเก้าหกห้าที่มื้อนี้มานำเสนอพี่น้องให้เบิ่งประเพณีของภาคอีสานเฮาค่ะ
ย้ายเขาสาก
ยายข้าวสาดค่ะยายข้าวสาดหรือยายข้าวสากนะคะ
เขาสากเขาสาก
เอิ้นเอิ้นได้สองแบบนะคะมื้อนี้นะคะเสี่ยวทางอ่าอำเภอคูเมืองนะคะเสี่ยวทางบ้านโศกนาค เอาข้าวสากมายายให้ผู้เฒ่า
ยายเอาหมอแบดออกมาให้ยาย
มีหมาก
เอาถือว่าหมอแบดูจังหวัดหมอแบด
พ มีปูน มีสีเสียด
ยายหอยหมอแวะมึงบอกว่า
มีฮอดหม้อแบตมาไว้ให้ยายไปเยื้องไปส่องกบ
ให้ เมืองไผ่
<laughs> เออ มีข้าวเหนียวใหม่
มันบ่มี
ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ ข้าว ข้าวใหม่ค่ะ มีขนมนะคะ
เพิ่นว่าเห็นอยู่
อันนี้ผลหมากรากไม้ของเพิ่นนะคะบักส้มมอกับบักขามป้อม
มึงก็บ่เห็นอยู่ไสก็อยู่เฮือนกูตัวเนาะ
เอาหัวหัวอย่างมันก็ถือตัว
อืม มันก็แม่นตัว
ผลไม้ก็เอาบักเกี้ยงบักลำไยมาให้แหน่ก็บ่เอาบักส้มมอกับบักขามป้อมมายายข้าวสาก
เขาเขาให้มาใส่ข้าวสากเนาะยายก็ถือไปด้วย
ก็มักส้มมอแหน่มักส้มเกี้ยงก็ได้มักแอปเปิลก็ได้สมัยใหม่แหน่
อันนี้โบราณนี่
เขาใส่เบิดมึงก็ไปซื้อมาใส่หมากแอปเปิ้ลหมากอันนั้น
เออ
ลำไย
โอ้ย
มีทุกอันทุกแนว
อันผีแม่ใหญ่ก็สิว่า <laughs> กูบ่มีแข้วกัดบักขามป้อมกับบักส้มมอ
นี่โบราณโบราณนี่สิเขาส่งเองเออ
โบราณ
อันนี้ก็ยาสาดนะคะก็ยา
ป่วย
ของ
สาดแบบ
เขาตอกแตก
โบราณ
แบบบ้านเราข้าวตอกแตกนะคะ คนเองเฮ็ดเอง
อันนี้อันนี้ก็ยาศาสตร์นะ
ตัวนี้ยาสาแท้
อันนี้สาแท้
อืม
อันนี้ก็ยาสาดอันที่เพิ่นสมัยใหม่
ตัวนี้ของเขาตอกแตกบ้านเฮา
สมัยใหม่เพิ่นใส่แบแซเนาะ เออ อันนี้บ่อ้างยี่ห้อเพิ่นดอกเพิ่นบ่ให้ค่าโฆษณา <laughs> อันมีดนี่บ่เกี่ยว <laughs> อาวุธนี่บ่พก กะต่าหมาก <laughs> ก็บ่พก <laughs> นะคะ อันนี้ ในถุงนี่บักพร้าว
เอาออกมาเป็น
เปิดเบิ่งเบิ่งเบิ่งบัก
บอกแล้ว
หน่วย
พร้าว เบิ่งหน่วยบักพร้าวดู
โอ้ปฏิมาเอาไปเป็นถุงปุ๋ยไปยาย
มื้อหึง
เมื่อวานนี่เราเล่าได้ก็มาซอย
โอ้ คันเพิ่นบ่มีคนมาต่อยเลยสิบ่ได้มาเนาะ
สิต่อยมาอยู่เพิ่นมาต่อยเพิ่นยังก้อนหมดเป็นแซงหมด
ต้องท่า
ก็แม่นหมากสิเป็น
เออนี่บักพร้าวน้ำหอมค่ะ บักพร้าวน้ำหอม บักพร้าวน้ำหอม
มันมักแตงโมเด้อ
เอานี่บักพร้าวน้ำหอม
มึงได้ป้าแล้วบ่
<laughs> แม่เหลียว ไปเอาสินมาสินมาโชว์
ฮะ
ป้า
เอาสินมาโชว์ เอาผ้าถุงมาโชว์
ป้าห่อเขา
ปลาเอาอัน เขาเอามาส่งอยู่แล้ว
ในถุงนี่คือบักพร้าวนะคะบักพร้าวน้ำหอม
กูว่าสิส่วนอีนี่ไป
ไปซื้อปลา
อืม
ซื้อปลาใส่ละ
มองเข้าไป
อ้าว อันตั้งใดก็สร้างถกฟื้อลงมา เออ ตั้งมา นี่เอาถอยออกไป ถอยออกไปหน่อยนี่ผ้าถุงนะคะผ้าถุง
เขาก็บ่คือจังซั่นดอกลูกเขาก็คือออกเบิดผืน
ลายมัดหมี่ ผ้าถุงลายมัดหมี่นะคะ สวยงามตามท้องปุ้งนะคะ ตามท้องม่านเด้อนี่ เป็นผ้าถุงผ้าผ้าฝ้ายผ้าด้าย
โอ้ยยายมาส่งข่อยว่าซั่น
แต่ว่าเพิ่น ทอลายมัดหมี่ตีนแดงค่ะ
ข้าวสวย ใส่ลูกนะบ่มีแนวกินดอก
อันผู้ถือนี่อั่นก็เป็นย่าเด้อค่ะ เป็นย่า
ฟองงานนี่
คนนอนนะ
<laughs> ถ่ายเบิด <laughs> ของฝาก <laughs> ยายข้าวสาก
กูกูบ่เอาดอกเด้อของผากไงซ้ำนี่
ยายข้าวสาก
เลี้ยงบ่ไหวดอก
บ่อย่างบ่ไหว
<laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องประเพณีบ้านเฮาเนาะ ฮักแพงแบ่งปันกันค่ะ ยังสืบสานวัฒนธรรมแบบอีสานโบราณฮีตเก่านะคะ ฮีตเก่า
แข่งคูนบ่มีเด้อยายยายมีแข่งคูนบ่
นี่จะสอนมันตัวนั้น
สมัยนี้เพิ่นบ่เคี่ยวแกงคูนแล้ว
ติ พ่อใหญ่จันเอามาฟันให้ข้อยแหน่นะข้อยสิไปห่ออยู่บ้าน
แบกเมือเลย
ก็ยายเคี่ยวเข้าไปเนาะ
บ่
เลาบ่เคี่ยวหรอก
ติ วิดปักปัก
อยู่ไสบุ
เดี๋ยวแม่ใหญ่ด้วงกับพ่อใหญ่ล้วนก็สิไปส่งเพิ่นคือกัน
มีเพื่อนก็มี
อืม
โอ้โหจากดับขุนเขาจังโดนตา
บ่อันนี้อันบ้านเราไปส่งจั่งซี้ยายนี่ถ้าเบิ่งข้อยไปบ้านก็ต้องลูกหลานข้อยต้องมาส่ง
อืมเว้าให้ฟังแหน่เออ เอาเป็นจั่งใดประเพณีบ้านเราส่งกันมีพี่น้อง
แม่นเออลูกหลานก็สิแต่งมา
เนี่ยยกมามามาโชว์แหน่
คำหมากคำพลูข้าวสากข้าวหยัง
แม่น
นี่นี่ นี่แก่นคูน แก่นคูนสมัยแต่เก่า โอ๊ย
แก่นคูนอิหยังคือสิแก่นคูนแท้คักแท้
เอาแก่นคูนแท้ตั่ว
แกนขุนแกนมันซื่อๆมันบ่มีเปลือกมีแต่แกน
จั่งใดสิ โอ้จั่งใดสิฟันเขาล่ะยาย
โอ้ยมีดฟักทั้งเบิ่งไป
ผู้ใด มีดบ่เข้าผู้นั้นบ่มีผัว
แก่นคูนแก่นคูน
<laughs> คนมีดบ่คมนี่คนบ่มีผัวเด้อ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ล้วนพี่ชายแม่เพิ่นสิอั่นเคี่ยวแก่นคูน
อืม
ต้องฟักฟักฟักแล้วก็ซุเที่ยสิซื้อห่อละยี่สิบบาทไว้ให้เพิ่นเลยวันนี้คือสิได้ไปฟักเอา
อั่น ทางบุรีรัมย์ แต่ว่าหมู่บ้านทางนี้นะคะ หมู่บ้านทางของของแม่จูนนี่บ่มี อั่น บ่มีประเพณีแบบนี้นะคะ เพิ่นถิ้มหมดแล้วในหมู่บ้านนะคะ ในเฉพาะในหมู่บ้าน
ที่กี้เขาก็ส่งกันคือกัน คนเฒ่าผู้ส่งเพิ่นนั่นตายเบิดแล้วเหลืออยู่แต่เด็กนิดเด็กน้อยส่ำนี่ส่ำแต่เฮานี่มันก็รู้อยู่ แต่เขาหั้นบ่เฮ็ดตามแต่เฮาเขาว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังมันเฮ็ดไปนำตามสมัยเขาว่าจั่งซี้ติ๋ม
พ่อแม่พาเฮ็ดก็
เฮาก็ว่าพ่อแม่พาเฮ็ดมันอันนี้
มันยุ่งยากค่ะ
เออ
ปาดกล้วยปาดข้าวต้มเต็มกระด้งจักปูจักปลาจักบักพริก่จักหยัง
แม น เออ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
พริกเสียพริกเขียเขียปลาร้าใส่หมด
ตีสามตีสี่ลุกเฮ็ดแล้วเกลือพริกปลาร้า
อืม
ปั้นข้าวจ้ำปิ้งปลาย่างใส่
ปลาย่าง บัดนี้ยายยายมีมีห่อข้าวให้พระที่เราเฮ็ดบ่
เออ มี
เออก็สิเอาสิมี
ก็มีปิ้งปลาปิ้งหยังห่อข้าวมีเงินมีคำเฮาก็ใส่ลงไปในหั้นให้พ่อให้แม่เฮาคำหมากคำพู
แม่น อันนี้เราก็สิไปจับฉลากเข้ามาว่าเราได้พระองค์ใดองค์ใดแม่นเราก็สิใส่ซองใส่หยัง
เออ พ่อแม่เฮา เพิ่นก็สิมาถือกระตารับเอาล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
แม่นเราก็สิเขียนชื่อไว้ว่าเออให้
เออ ผู้นี้คันไปไหว้ผู้นี้บ่มีพ่อมีแม่บ่มีพี่มีน้องมาเขาก็ตีมือออก
เว้าค่อยค่อยแหน่ เว้าค่อยค่อย
บ่
เออ
แหน่ก็ได้ดอก
มีชื่อมีเสียง
ข้อยฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> มันเว้าแรงข้อยฟังบ่รู้เรื่อง เออ เว้ามาบัดนี้ เว้าต่อ
บัดนี้เขาก็สิอั่นเวลาไปยายเนาะ
อืมเวลาไปย้าย
เขียนได้ยายต้องเขียนชื่อมอบแด่ผู้นั้นผู้นี้
เขาก็เขียนชื่อพ่อชื่อแม่
หมดทุกคนล่ะ
แม่ พ่อใหญ่ใบผู้ใหญ่ใบกำแก้วแม่บุญมีกำแก้วแม่คุ้ยกำแก้วพ่อสุพีกำแก้วแม่ประเทืองชัยพัก
อืม
ของเฮามันมีอยู่หาคันเฮาเอาใส่ก็คือพ่อเฮาเองเฮาว่าพ่อเฮามันบ่เคยได้เอิ้นปานใดเอิ้นน้อยๆ
อืม
เอองวดนี้สิเอิ้นเอาอยู่ดอก
เขาก็เอิ้นหมดนั่นล่ะ
อืมมันก็เป็นหก
เออ
บัดนี้ก็ผีบ่มีญาติอีกสัมภเวสีเฮานี่อีกบ่แม่นว่ากินแต่อันพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮากินแต่พ่อแต่แม่เฮาผู้เพิ่นตายไปเฮาก็เอิ้นเพิ่นกินผู้เพิ่นบ่มีญาติเนาะ
เออ แม่น เออผีบ่มีญาติก็มาหับมาห้องเอา
เออ เฮาก็เอิ้นเพิ่นมาเอาในห่อข้าวพญาศาสตร์เฮานี่ล่ะข้าวอันสากน้อยเฮานี่ล่ะเพิ่นก็สิหิ้วกระตามาเดี๋ยวผู้ใดบ่ได้ก็ฮ้องไห้เมือตัวเนาะ
อันนี้เป็นความรู้ อันนี้เป็นความรู้เนาะ ความรู้ให้พี่น้อง
แม่นบ่ผู้ใดบ่ได้มาก็ฮ้องไห้อันจ่ายมบาลก็ว่ากลับ
รุ่นใหม่
บ่มีญาติ
กลับจั่งใดลูกผู้อันผู้ขาบ่ทันมาฮอดมาถึงถ้ารอคอยเบิ่งก่อนเพิ่นว่าบ่มีญาติก็บ่ได้กินพี่น้องเอาให้หมู่ไปนำกันเอาให้จั่งซี้แล้วก็กิน
บอกกล่าวเพิ่นมา
โอเคค่ะพี่น้อง
บอกกล่าวเอิ้นเพิ่น
คลิปนี้นะคะ เป็นความรู้จากประเพณีอีสานนะคะ บุญเดือนเก้าเนาะ
เดือนสิบ
เดือนเก้า บุญเดือนสิบ เขาอยากขยายข้าวสากนะคะ
เขานั่นเฮ็ดตั้งแต่เดือนเก้าจนมาฮอดเดือนนี้
ให้เขาซัก อืม
ก็
ไทลาว
บัดนี้ก็สาดใหญ่อีกเทื่อหนึ่ง
บัดนี้สากดับ
อืมสากดับก็สำหรับ
เป็นความรู้สำหรับคนรุ่น
สากดับสากใหญ่
เขมร
ใหม่ เป็นความรู้สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ อ่า เกิดได้ใหญ่รุ่น เกิดเกิดทีหลัง
ต้องไปหาปลาน้อยมาห่อใส่ข้าวสากน้อยว่าซั่นดอก
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ เป็น อ่า ประเพณีรุ่นเก่านะคะ เพิ่นยังสืบสานอยู่ในบาง บางอำเภอ บางหมู่บ้าน
ตำยากยาย
บางอำเภอบางหมู่บ้านของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
มันมีมันหันตำยากยาก
เพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีประเพณีโดนตาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
ยากดอกมันก็ต้มอยู่ดอก
นะคะ หายากแล้วค่ะพี่น้องประเพณีนี้นะคะ สืบสานไว้นะคะ
อืมโอ้
เป็น เป็นกุศโลบายบ่ให้พี่น้องถิ้มกันเนาะ บ่ให้พี่น้องเพื่อนฝูงเสี่ยว บ่ให้ถิ้มกัน ให้คิดฮอดกันค่ะ ตอนนี้ก็แปดนาทีแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงส่ำนี้นะคะ ขอฝากพี่น้องกดติดตามให้แม่จูนแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจ สิได้เฮ็ดคลิปดีๆ มีสาระบ้าง ไร้สาระบ้างนะคะ พากินบ้าง พาเที่ยวบ้าง <laughs> นะคะ
จำไม่ได้ตัวอีผาก
คลิปหน้าเราสิมีอิหยังมาให้พี่น้องชมก็ยังติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์นะคะ กดไลค์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นเพื่อนในช่อง YouTube ของแม่จูนนะคะสวัสดีค่ะ
ไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย